ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง เรื่องราวของหญิงใบ้คนหนึ่ง ที่ถูกรางวัลจากการท่องพระคาถาบทนี้ เพียงแปดคำสั้นๆ ภาวนาก่อนซื้อหวย ซึ่งเป็นพระคาถาของพระเจ้าตากสินมอบให้ไว้ เพื่อบันดาลโชคลาภให้แก่ผู้ที่ศรัทธา และมันภาวนาพระคาถานี้อยู่เป็นประจำ เหมือนดังเรื่องราวของหญิงใบ้คนนี้ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ เรื่องราวของเลขเด็ดนั้น ยังถือเป็นความหวังของคนไทย แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับโชคชะตา และโชคลาภของแต่ละคนด้วย อย่างงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เช่นเดียวกัน หญิงใบ้คนหนึ่งนึกยังไงก็ไม่ทราบ ออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังจังหวัดจันทบุรี โดยมุ่งมั่นจะไปกราบสักการะดวงวิญญาณ พระเจ้าตากสิน ที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช งานนี้ก็ได้ความมงคลกลับมา รวมถึงโชคลาภด้วย ว่ากันว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก โดยเฉพาะเสียงเล่าขานของชาวบ้านจังหวัดจันทบุรี ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งนี้ จึงเป็นเหมือนสถานที่ที่รวมใจของคนจันทร์ และยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจันทบุรีอีกด้วย แต่นอกเหนือจากเมืองจันทร์แล้ว ก็ยังมีศาลพระเจ้าตากสินอีกหลายแห่งในประเทศไทยเช่นกัน ถ้าถามว่าเคยได้ยินคาถานี้หรือไม่ ณชาลีติ มหาลาโภ ลาโภ มหาโชค มหาลาภ นี่คือพระคาถาให้โชคลาภของพระเจ้าตากสิน ไม่เชื่อลองท่องกันดู รับรองถูกหวยรวยทรัพย์แน่นอน เรื่องราวของสถานที่แห่งนี้นั้นมีมากมาย เราไปฟังประวัติพร้อมๆกัน ก่อนจะไปฟังเรื่องโชคลาภกันนะครับ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เดิมเป็นศาลไม้ ตั้งอยู่ข้างศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ซึ่งอยู่ใกล้เคียงจนถึงปัจจุบัน ต่อมาในปีพศสองพัน สี่ร้อยหกสิบสาม สมัยหม่อมเจ้าสฤษดิ์เดชยางกูลเป็นสมุหเทศาภิบาลมณฑลจันทบุรีได้สร้างศาลขึ้นใหม่ บริเวณด้านหน้าค่ายทหารกองพันนาวิกโยธินซึ่งอยู่คนละฝั่งถนนกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองโดยอาศัยอาคารที่เป็นศาลาคอนกรีตสี่เหลี่ยมจัตุรมุขมีบันไดด้านหน้าและด้านข้างรวมสามด้านโดยมีกรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบและด้านภายในเป็นที่ประดิษฐานเทวรูปซึ่งเป็นเทพเจ้าประจำพระองค์พระเจ้าตากสินในช่วงเวลานั้นณศาลแห่งนี้ยังไม่มีพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินประดิษฐานเช่นปัจจุบันจนมาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ชาวจังหวัดจันทบุรีจึงได้ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสร้างศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินขึ้นมาใหม่อีกหลังโดยสร้างเป็นศาลทรงเก้าเหลี่ยมคู่กับศาลเดิมจนถึงปัจจุบันศาลพระเจ้าตากสินเป็นศาลทรงเก้าเหลี่ยมและมีหลังคาเป็นรูปพระมาลาและยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งหล่อด้วยทองเหลืองรมดำส่วนผนังภายในเขียนลายพุ่มข้าวบินไว้อย่างสวยงามที่แห่งนี้คือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การกอบกู้เอกราชคราวเสียกรุงครั้งที่สองจังหวัดจันทบุรีถือเป็นฐานที่มั่นของสมเด็จพระเจ้าตากสินในระหว่างการรวบรวมพลรวมถึงเสบียงอาหารและสถาปนาอำนาจใหม่ขึ้นด้วยโดยในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ขณะที่พม่าล้อมกรุงศรีอยุธยาอยู่สมเด็จพระเจ้าตากสินเล็งเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาต้องแตกพ่ายและต้องตกเป็นของพม่าแน่นอนจึงรวบรวมพลทหารไทยและจีนได้ห้าร้อยคนตีฝ่าวงล้อมพม่าทางทิศตะวันออกโดยต่อสู้กับข้าศึกในระหว่างทางและได้ชัยชนะจนสามารถรวบรวมไพร่พลได้มากขึ้นพระเจ้าตากสินเล็งเห็นว่าจันทบุรีมีชัยภูมิที่เหมาะสมในทางยุทธศาสตร์เป็นหัวเมืองชายทะเลที่ปลอดจากสงครามทั้งมีความอุดมสมบูรณ์ด้านพืชพันธุ์ธัญญาหารรวมทั้งยังเป็นชุมชนชาวจีนแต้จิ๋วซึ่งพระองค์ก็มีเชื้อสายจีนแต้จิ๋วและเคยเป็นพ่อค้ามาก่อนจึงมุ่งหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากชาวจีนเหล่านี้ด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงใช้เมืองจันทร์เป็นที่มั่นและรวบรวมหัวเมืองชายฝั่งทะเลตะวันออกได้ทั้งหมดสามารถต่อเรือรบได้หนึ่งร้อยลำมีผู้สวามิภักดิ์มากขึ้นถึง ห้าพัน คนแล้วกลับไปตีทัพพม่าและขับไล่ออกจากอยุธยาได้สำเร็จนับเป็นการกอบกู้เอกราชของชาติกลับมาได้อีกครั้ง ตำนานพระเจ้าตากสินก็มีประมาณนี้ส่วนเรื่องของหญิงใบ้ก็คือเมื่อเราไปถึงที่ศาลซึ่งตั้งอยู่เลขที่หนึ่งร้อยถนนท่าหลวงตำบลวัดใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเราก็ต้องรีบเข้าไปกราบสักการะบูชาพระองค์ท่านทันทีสำหรับที่นี่ก็มีวิธีการกราบไหว้ที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของแต่ละคนที่มากราบไหว้สำหรับการจุดธูปเทียนและวิธีสักการะนั้นถ้ากราบไหว้ขอพรใช้ธูปห้าดอกและเทียนหนึ่งเล่มส่วนวิธีบนใช้ธูปสิบสี่ดอกและเทียนสองเล่มและการไหว้แก้บนใช้ธูปสิบสี่ดอกและเทียนสองเล่มและแก้บนตามคำกล่าวหรือนำอาหารมาถวายท่านคำกล่าวอาราธนาดวงพระวิญญาณให้ตั้งนะโมสามจบก่อนทุกครั้งโดยว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสิโน ราชาเทวะชยตุภวังสัพพศัตรูวินาศสันติคำกล่าวถวายเครื่องสักการะให้ว่าตามดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะโอมสิโน ราชาเทวะนะมามิหัง พระคาถาขอโชคลาภให้ว่าตามดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาชาลีติมหาลาโภ ลาโภ มหาโชค มหาลาภ เมื่อท่องคาถาเสร็จสรรพ หญิงใบ้ไม่รอช้า รีบหยิบเซียมซีขึ้นมาเขย่า ตกลงมาสองไม้ เลขแรกคือสองห้า เลขที่สองคือสองสอง ไม่ต้องให้บอกนะ ถ้าจะนำไปเสี่ยงโชค ซื้อลอตเตอรี่ กลับหน้ากลับหลัง ห้าสอง ส่วนสองสอง ไม่ต้องกลับ และอย่าลืมนำมารวมกัน เป็นสามตัวด้วย อย่างสองสองห้า สองห้าสอง ห้าสองสอง สำคัญคือ ต้องท่องคาถาก่อนซื้อหวยด้วยนะ สำหรับของเซ่นไหว้นั้น ถ้าเป็นสำหรับที่นี่ ผู้คนส่วนใหญ่นิยมนำพวงมาลัยมาถวาย นอกเหนือจากนั้น ก็มีดาบ ม้า และไก่ รวมไปถึงผลไม้ น้ำแดงด้วย แต่สำหรับหญิงใบ้ ถ้าร่ำรวยงวดนี้ แวะไปดูหนังกลางแปลงแก้บนกันได้ ที่ศาลพระเจ้าตากสิน จังหวัดจันทบุรี ก่อนจากกันไป หญิงใบ้ขอให้ทุกคนเฮงเฮง ร่ำรวยร่ำรวย และขอเตือนว่า อย่าซื้อมากจนเกินตัว และช่วยย้อนกลับไปดูด้านบนด้วย ตัวเลขที่เน้นๆให้ ติดตามด้วยนะ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่อง ที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทาน ให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ